แองจี้มารวยกินใหญ่เลยค่ะ <laughs> หนีทำไมเรา ไปสิไปดูมารวยใกล้ๆไปนั่งตรงนู้นไปไปนั่งตรงนู้นให้กำลังใจมารวยไปลูกไป ไปดูสิดูสิยืนดูโอ้กินใหญ่เลยเห็นไหมคะ ตบมือให้มารวยเลยค่ะเย้
Kate and angie TV
มารวยหิวข้าวหรือยัง
ยังค่ะ
<laughs> ตอบแทนมารวยอีกมารวยจ๋า ดูสิเขาคงงงอะเนอะว่า มาทำอะไรกันเนาะเขาฟังเห็นไหมคะหูเขาจะกระดิกเห็นไหมคะเด็กๆมีขี้ตาด้วยมารวยไม่ยอมแค่ขี้ตาเลยเห็นไหมแองจี้ เห็นไหมคะลูกมารวยอะ แม่ว่าปีนี้มันแก่มากเลยใช่ไหมคะ ดูแองจี้สิ มารวยอะมาอยู่ตั้งแต่แองจี้ ก่อนแองจี้เกิดอีกนะ รู้ไหมคะ รู้ไหมคะลูก แองจี้เอาอะไรให้มารวยคะลูก
อาหารมันค่ะ
ไหนแม่น้องดูดินี่อาหารอะไรคะ
อาหารปลา
อาหารปลา <laughs> เดี๋ยวแองจี้จะให้อาหารมารวยเอาวางไว้เลยโอ้เอาวางใกล้ๆสิ ใกล้อีกได้ไหม แองจี้ให้มารวยกินเลยนะคะเอา
ไหนเหรอคะ
เนี่ยเอาใกล้ๆอีกเร็วๆเอาใกล้ๆอีกได้ไหม แองจี้กลัวเหรอลูกเหรอ เดี๋ยวแม่น้องเอาให้เองดีกว่าเนาะ
หนูให้หนูหยิบฮะ
นี่ไงเดี๋ยวแม่น้องหยิบให้มาดูเร็วมาดูแองจี้ขามาตรงนี้เร็ว มารวยกินเลย
กินเลย
กินเลยค่ะเดี๋ยวมันตึงคอเอาเข้าไปอีก มารวยกิน แองจี้
กิน
<laughs> ดูแองจี้เลย แองจี้อยู่ห่างมารวย <laughs> ทำไมอะลูก
ให้หามัน
สงสารมันเหรออ๋อมันหิวมารวยกินเลยสิลูก กินเลยค่ะกินอาหารเลย แล้วอะไรมันมีกระบะทรายด้วยนะ ใช่ไหม <laughs> เขาคงจะงงว่าวันนี้แม่น้องทำอะไรใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะมารวย
ใช่ไหมมาเลย
ไหนคุยกับมารวยยังไง แองจี้นั่งคุยสินั่งคุยสิ มารวยทำอะไรอยู
ทำอะไรอยู่
่ มารวยดื้อไหม
ดื้อมาก
<laughs> มารวยดื้อเหมือนใคร
คุณย่าพร
<laughs> อ่ะดูสิ มองหน้ากันเลยสองคนนี้มองหน้ากันนะคะ <laughs> มารวยไม่ ไม่ยอมกินอาหารเลยแองจี้ทำยังไงดี
อะไรเหรอ
มารวยไม่หิวอะสิลูกใช่ไหม
ที่กินอาหาร
แล้วนี่คืออะไรมันคะเนี่ยอันนี้คือกรงอะไรคะ
โกเข้านอน มารวย
อะไรนะลูก
โกงเข้าของมารวยนะต่าง
กรงเข้านอนของมารวยเหรอลูก
ที่นอนของมัน
โอ้แล้วอันนี้คะ
ที่ตักขี้มันค่ะ
<laughs> ที่อื้อมันใช่ไหมคะลูก อุ้ยอุ้ยกลัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีหนีหนี <laughs> มารวยอ่ะปกติบางบ้านเขาจะเลี้ยงหมาใช่ไหมคะแต่ว่าบ้านเราเลี้ยง อะไรคะ
ควาย
เลี้ยงแมว
เลี้ยงแมว
ชื่อว่า
มา
อะไรคะ
รวย
มารวย ใช่ไหมคะลูก
ใช่
แองจี้มารวยกินใหญ่เลยค่ะ <laughs> หนีทำไมเรา ไปสิไปดูมารวยใกล้ๆไปนั่งตรงนู้นไปไปนั่งตรงนู้นให้กำลังใจมารวยไปลูกไป ไปดูสิดูสิยืนดูโอ้กินใหญ่เลยเห็นไหมคะ ตบมือให้มารวยเลยค่ะเย้ <laughs> เป็นกำลังใจให้มารวยกินให้หมดเลย
กินหมดเลย
กินหมดไหม
กินหมดไหม
มารวยจ๋า
มาเลยจ๋า
แองจี้รักมารวยไหมคะ
รัก
รักเหรอคะลูกโอ้กลัวกลัว <laughs> นั่งเฝ้าเลยเหรอลูกเหรอ นั่งเฝ้ามารวยเลยเหรอลูกดูสิมันกินใหญ่แล้วมันหิวอะลูก แองจี้หิวไหม ไม่หิวเหรอลูก จริงอะ แล้วแองจี้กินอะไรคะ
อาหารเหมือนมาลี
ฮะ
เหมือนมาลีค่ะ
มาลีใคร
มาลีมันลวกเป็นลูกอากิเอง แล้วมันก็มีแมวกลับมา บ้านพี่อู๊ดเองค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แองจี้ อ้าวไปแล้วมารวยไปแล้วค่ะ มารวยงอนแองจี้แล้วน่ะ เห็นเปล่า
มันขึ้นไปไหนอ่ะ
แม่ว่า แม่น้องว่ามันต้องอึแน่เลย ใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเราปล่อยให้มารวยไปอึดีกว่า บอก bye bye เพื่อนๆก่อน bye bye เดี๋ยวจะมาชมกันใหม่นะคะ
เดี๋ยวมาชมกันใหม่นะคะ
ฝากติดตาม
ช่องเคนทีวีค่ะ
bye bye
บ๊ายบา
จุ๊บจุ๊บ
ย
ไปเข้าบ้านได้ค่ะ ไปลูกไปเร็ว
ดูมารวยก่อนบ่อยมารวยก่อน
อ๋อโอเคค่ะ
แม่ทำให้
ฝากติดตามช่อง Kate and angie TV นะคะ กดได้ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Kate and angie TV นะคะ